สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม เอกราช อิสรภาพ ความสุข นี่เป็นคำขวัญของประเทศเวียดนามนะครับ ฮานอยเป็นเมืองหลวงของประเทศเวียดนามนะครับ ขอแถมนิดนึง ส่วนโฮจิมินห์เป็นเมืองที่ เจริญที่สุดของเวียดนาม อยู่ทางใต้ของเวียดนามนะครับ เวียดนามใช้สกุลเงินดองนะครับ หรือคนไทยเรียกว่าดองหรือดองอ่าคนเวียดนามนิยมใช้ธนบัตรมากกว่าเหรียญ ตอนนี้ไม่ได้ใช้เหรียญแล้วนะครับ ธนบัตรมีทั้งหมด สิบสอง แบบได้แก่ หนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน สองพัน ห้าพัน หนึ่งหมื่น สองหมื่น ห้าหมื่น แล้วก็หนึ่งแสน สองแสน แบงค์ใหญ่สุดคือ ห้าแสน นะครับ หนึ่งบาทไทยเท่ากับประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ดองครับ ดอกบัวคนเวียดนามถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ความผูกพัน แล้วก็การมองโลกในแง่ดีนะครับ ธงชาติเวียดนามเป็นรูปดาวสีเหลือง อยู่กลางผืนธงสีแดงนะครับ ดาวสีเหลืองแฉกทั้งห้าหมายถึงชนชั้นต่างๆในสังคมเวียดนามนะครับ นักปราชญ์ ชาวนา พ่อค้า ทหาร และช่างฝีมือนะครับ รวมเป็นหนึ่งเดียวนะครับ เป็นความสามัคคีของคนเวียดนามในการสร้างประเทศนะครับ สีแดงของพื้นธงหมายถึงการต่อสู้เพื่อกู้เอกราชของคนเวียดนามนะครับ เวียดนามมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์นะครับ มีทั้งหมด ห้าสิบสี่ ชาติพันธุ์ ประชากร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนกิง ส่วนประชากรนะครับประมาณ ร้อยล้านคนแล้วอยู่อันดับ สิบห้า ของโลกนะครับ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่คนเวียดนามนับถือมากที่สุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งหมดนะครับ รองต่อมาเป็นศาสนาคริสต์และก็อิสลาม ส่วนมีอีกสองศาสนาถือเป็นกำเนิดในเวียดนามคือศาสนากาวด่ายและก็หอหาวนะครับ คนเวียดนามยังมีความเชื่อในเรื่องผีวิญญาณเทพเจ้าและนับถือบรรพบุรุษอีกด้วยนะครับ วันชาติเวียดนามตรงกับวันที่สองกันยายนนะครับ และมีเรื่องหนึ่งที่คุณอาจจะไม่เคยรู้ คือนอกเหนือจากเป็นวันประกาศอิสรภาพของคนเวียดนามแล้ว ยังเป็นวันที่โฮจิมินห์หรือวีรบุรุษผู้ที่รักของคนเวียดนาม หรือคนเวียดนามเรียกกันว่าลุงโฮ เสียชีวิตในเวลาต่อมาด้วยครับ ลุงโฮเคยเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยในช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่บ้านนาจอด ตำบลหนอนย่า จังหวัดนครพนม ปัจจุบันคงเหลือหลักฐานเป็นต้นมะพร้าวและต้นมะเฟือง ซึ่งเชื่อว่าลุงโฮเป็นคนปลูกไว้นะครับ รวมทั้งบ้านเก่าที่ลุงโฮเคยอาศัยสมัยเข้ามาอยู่ที่นี่นะครับ เวียดนามแบ่งเป็นสามภาคนะครับ ภาคเหนือ เช่น ฮานอย ฮาลองเบ ภาคกลาง เช่น เมืองเว้ เมืองดานัง ภาคใต้ เช่น โฮจิมินห์ หมุยแน่ นะครับ และมีเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก แต่ผมเชื่อว่าทุกคนบนโลกใบนี้ใครๆก็รู้แล้วนะครับ คือเกาะเตืองซาของซา เป็นเกาะของคนเวียดนาม เป็นพื้นที่ที่ดินของคนเวียดนามนะครับ ถ้าคุณสนใจอยากรู้อะไรเกี่ยวกับประเทศเวียดนามสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ และสวัสดีครับ